เมื่อพูดถึงหนังคาวบอยครับ คงไม่มีใครไม่รู้จักรัฐ texas แน่นอนครับ texas เนี่ยนะเขาเป็นดินแดนแห่งคาวบอยเลยครับ เป็นดินแดนที่มีอิสระในเรื่องของการใช้อาวุธปืนมากๆเลยครับ รัฐ texas เป็นรัฐรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ทางตอนใต้ครับ ด้านใต้เขาติดกับประเทศเม็กซิโกครับผม เป็นรัฐที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือเขามีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ 695,622 ตารางกิโลเมตรเชียวนะครับ แล้วก็มีประชากรถึง 29 ล้านคนเลยครับ ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะจ๊ะ แค่รัฐรัฐเดียวครับผม แต่ว่าในอดีตครับ texas เนี่ยไม่ใช่ของสหรัฐอเมริกาครับ เขาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเม็กซิโกครับผม แต่มีพรมแดนติดกับสหรัฐอเมริกา และเนื่องจากปัญหาความวุ่นวายและปัญหาทางการเมืองในประเทศเม็กซิโกครับผมทำให้ผู้นำของรัฐ texas เนี่ยเขาตัดสินใจว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากอยู่กับเม็กซิโกอีกต่อไปแล้ว ก็เลยอยากตั้งตัวเองครับ เป็นรัฐเอกราชของตัวเองครับผม จึงตั้งตนเองเป็นสาธารณรัฐ texas ขึ้นมา โดยมีพรมแดนทางเหนือติดกับสหรัฐอเมริกา และทางใต้ติดกับเม็กซิโกนั่นนะครับ แต่สุดท้ายก็ยังไม่จบสิ้นครับ แม้ว่าจะแยกตัวออกมาเป็นสาธารณรัฐ texas แล้ว ปัญหาภายในก็ยังคงอยู่อีกมากเลยครับผม และนักการเมือง texas ครับเขาก็ไม่อยากอยู่กับเม็กซิโกอีกแล้ว เขาต้องการที่จะเข้าไปรวมเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาครับ เพราะเขาจะอยู่ในระหว่างสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก หากเขาไม่เลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เขาก็อาจจะโดนรังแกจากทั้งสองฝ่ายได้ ซึ่งเขาก็ต้องเลือกพี่ใหญ่พี่เบิ้มอยู่แล้วใช่ไหมครับ หากว่าอยู่กับสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกก็คงไม่กล้ารังแก แต่หากกลับไปอยู่กับเม็กซิโกอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะโดนยำไม่ใช่น้อยครับผม จากนั้นครับผมเขาจึงตัดสินใจว่าเขาจะรวมชาติกับประเทศสหรัฐอเมริกาดีกว่า ไม่อยากอยู่เป็นประเทศเดียวๆเลยครับ และต่อมาครับ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1845 รัฐสภาสหรัฐก็เห็นดีเห็นงามด้วยกับสาธารณรัฐ texas ครับ จึงออกกฎหมายที่อนุญาตให้สหรัฐอเมริกาสามารถผนวกสาธารณรัฐ texas เข้าไปเป็นรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาได้ครับ เรียกว่าออกกฎหมายมาเพื่อเอาไปอย่างหน้าตาเฉยเลยทีเดียวครับ รัฐ texas จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาโดยการเป็นรัฐในลำดับที่ 28 ในปีเดียวกันนั่นคือคริสตศักราช 1845 ครับผม แต่นั่นก็ยังไม่ได้จบครับ เพราะว่าเม็กซิโกก็ไม่ยอมสิ เม็กซิโกสูญเสียดินแดนขนาดใหญ่ขนาดนี้ไปเม็กซิโกก็ไม่ยอมบอกเฮ้ย แกจะเอาดินแดนฉันไปได้ยังไง ฉันยังทะเลาะกันไม่เสร็จเลย นี่มันเป็นของฉันนะ การตั้งสาธารณรัฐ texas ขึ้นมาฉันก็ไม่ได้ยอมนะเว้ยเฮ้ย จึงเกิดสงครามเม็กซิโกอเมริกาขึ้นมาครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็อย่างที่รู้กันนั่นแหละ สหรัฐชนะแบบใส ๆ อยู่เลยครับ สงครามสหรัฐเม็กซิโกครั้งนี้ครับดำเนินไปถึงปีครึ่งเลยทีเดียวครับ สร้างความสูญเสียให้กับทั้งสองฝ่ายไม่น้อยครับผมแต่สุดท้ายครับสหรัฐก็เก็บเอา texas ไปเป็นของตัวเองได้ในขณะที่เม็กซิโกก็ทำอะไรไม่ได้ก็จึงต้องยินยอมไปอย่างทุกวันนี้นั่นแหละครับ รัฐ texas จึงกลายเป็นรัฐรัฐหนึ่งที่มีความสำคัญมากทั้งสภาพการเมืองเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาครับ เนื่องจากว่าชายฝั่งฝั่งหนึ่งของรัฐ texas ครับอยู่ติดกับทะเลครับผมจึงมีการค้าขายมีการส่งออกนำเข้าสินค้าทางทะเลได้เป็นอย่างมากเลยครับ